แม่เราก็เน้นไปละ ไม่เน้นละไม่อยากพูดแล้วคือปล่อยไปแล้วคือเอาแค่นั้นละ ไม่ต้องไปพูดอะไรมากนะครับถูกไม่ถูกไม่ว่ากัน ก็อยู่ประมาณนี้แหละนอกนั้นเบียดนิดหน่อยก็ตามที่ผมชี้บันไดให้ดู นะครับ ฝันว่ารอสิบมา มามาจีบกะเบื้องต้นก็ข้อมูลของรัชกาลที่สิบก็ อายุน่าจะย่างเจ็ดสิบแล้วเลขรถผมอีกละ
ห้าสิบห้า
นะครับ
ห้าสิบห้าบาทครับ
พศสองสี่เก้าห้าก็อยู่ในอาจารย์แม่คริสตศักราชหนึ่งเก้าห้าสองก็น่าจะอยู่ในอาจารย์แม่ นะครับเกิดวันที่ยี่สิบแปดนี่ก็อยู่ในอาจารย์แม่นะครับรัชกาลที่สิบนี่อยู่ในนั้นหมดเลย ครับจะเป็นคู่ไหนแค่นั้นละอายุพศวันเกิด ปีคริสต์ปีไทยนะครับ หกสามนี่ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็ไม่แน่นะ เขาจะเชื่อมหกอีกหรือเปล่าเพราะมันหัวหวยมันจะกดลงมาข้างล่างเรื่อยๆอ่ะ
อยู่โซนต่ำหมดเลยเนาะ
เพราะเลขเขาจะกดลงมาประมาณกลางเนาะ หลักหน่วยนะ ถ้าซื้อหกสามน่าจะเป็นหกห้าดีกว่ามั้ง นะ ช้างสองตัวนี่แหละช้างเนี่ยผมกลัวไปกองข้างหน้านะ กลัวจะมาแบบเลือดจะมาเก้าสามตัว
ครับ
หัวเลยก็ได้นะงวดนี้เพราะว่าคนในฝันเห็นช้างกันเยอะมาก
อืมเคยพูดมาปีที่แล้วเยอะบ่อยนะช่วงต้นต้นปีอ่ะ
เออ